ก็แทรกแซงครับ
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นบังเอิญว่าผมก็ไม่ได้คุยกับคุณสาธิตคนเดียว
ครับ
ผมคุยกับเมื่อวานนี้อย่างคุณพิเชษฐ์พันธ์พิชาติกุลสสกระบี่ประชาธิปัตย์เหมือนกันก็ผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับ ครับ
มองไม่เหมือนคุณสาธิตเลยนะฮะ
ไม่เหมือนอะไรครับ
คุณพิเชษฐ์มองด้วยซ้ำไปว่าอยากให้มันจบไม่อย่างนั้นมันจะเกิดเหมือนกับปัญหาที่ว่า มันเกิดความขัดแย้งกัน
ผมเรียนไงฮะว่าผมไม่ได้บอกว่าคือต้องแยกระหว่างองค์กรกับคน
อืม อืม
องค์กรตำรวจเนี่ยผมเรียนกับคุณพุทธิอภิวัฒน์แล้ว
ครับ
ผมเนี่ยจริงใจกับเขา
อืม
ผมเป็นประธานกรรมาธิการตำรวจมานะครับปีกว่าๆ
ครับ อืม
ผมสร้างคุณประโยชน์ให้กับเขามาก
ครับ
และพี่น้องข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยทราบดี ต้องแยกกันระหว่างองค์กรเขา
อืม ครับ
แต่พฤติกรรมของคุณคำนวณวิทย์เนี่ยแทนที่จะเป็นตำรวจผู้ใหญ่
อืม
ชี้นำเพื่อให้ พี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยปฏิบัติ อยู่ในกรอบอยู่ในความเหมาะสม
ครับ
กลับ ทำในเรื่องที่มันไม่เหมาะสม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า เอาละพี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ย <coughs> ที่รักคุณคำนวณวิทย์
อืม
เราก็ไม่ว่าเขารักเจ้านาย
ครับ
แต่พฤติกรรมที่มาทำอย่างเงี้ยก็เหมือนถูกคุณคำนวณวิทย์หลอกอ่ะ
อืม อืมหลอกว่าอะไรฮะ
ก็บอกว่าจะมาเอาก็บอกให้มา
เออ
แล้วตัวเองจะมาให้กำลังใจตัวเอง
อืม
และจะมาให้กำลังใจคุณคำนวณวิทย์แล้วคุณคำนวณวิทย์ไม่มาแล้วจะให้กำลังใจใครล่ะครับ
อืม เขาไม่มาเพราะเขาเหตุผลว่ากลัวเดี๋ยวจะเกิดการเผชิญหน้ากับคนของประชาธิปัตย์
คิดก่อนสิครับ
อืม
ต้องคิดก่อนว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์นี้แล้วทำไมไม่คิดล่ะฮะทำไมคิดน้อยจัง
อืม จริงๆประชาธิปัตย์ระดมคนมาด้วยหรือเปล่าฮะเพราะบางคนบอกคนในประชาธิปัตย์ไปออกบลูสกายไปออกบอกว่าอ้าวใครรักชอบประชาธิปัตย์ให้มาเลยแต่เช้า
ผม กำลังจะเสนอ ใช่
มาดูหน้าคำรณวิทย์
ใช่ถูกเพราะว่าอะไรมาจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นจากประชาธิปัตย์
อ่า ครับ อืม
เกิดขึ้นจากคนในสังคมเขารับไม่ได้
ครับ
ใน Facebook เขาส่งต่อกันไป
อืม
<coughs> สื่อบลูสกายซึ่งไม่เกี่ยวกับเราเขาก็
อืม
เห็นว่ามันไม่ถูกต้องเขาก็บอกว่าถ้าใครเห็นว่าไม่ถูกต้องก็มา
ครับ อืม
คุณคำนวณวิทย์พูดให้สัมภาษณ์ว่า ม็อบพวกนี้ถูกจ้าง300เนี่ย
อืม
ผมอาจจะถูกผมอาจจะเสนอพรรคฟ้องคุณคำนวณวิทย์นะครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าตำรวจที่มาเนี่ย คุณคำนวณวิทย์รับปากเขาเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่สำหรับที่มาที่พรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เขามาด้วยใจทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
เพราะว่าเขาเห็นว่ามันไม่ถูกต้องที่ถูกข่มขู่คุกคาม
อืม ป้ายเป้ยต่างๆเขียนด่าคุณคำรณวิทย์เนี่ยมากันเต็มเลย
เห็นไหมครับก็เขาเขียนเองฮะ
อ่า
ก็ไปดูสิครับ
อืม
อันนั้นคือบริสุทธิ์ฮะ
ไม่ได้ตะเตรียมเพื่อให้มาชนกับตำรวจ
ถ้าคุณพุทธิอภิวรรณมาเมื่อวานบรรยากาศจะเห็นชัดว่า
ครับ
ส่วนใหญ่คนที่มาเป็นคนที่มีความรู้
อืม
แล้วก็ทนไม่ได้
ครับ
กับรัฐตำรวจ
อืม
กับพฤติกรรมคุณคำนวณวิทย์
ครับ
คุณคำนวณวิทย์น่าจะประเมินแล้วว่าพรรคการเมืองเนี่ยเขามีเจ้าของพรรค
อืม
ประชาชนสนับสนุนแน่นอน
ครับ
การที่คุณคำนวณวิทย์ไปประกาศแถลงข่าวว่าจะมาที่นี่
อ่า
มาส่งหนังสือซึ่งมันไม่มีเหตุผลและมันไม่ใช่เรื่อง
อืม อืมมองว่าคุณคำรณวิทย์ทำไมถึงประกาศว่าจะกล้ามาส่งหนังสือเพื่ออะไรฮะ
ก็ผมเห็นคนที่ทำแบบนี้
ท้าทายประชาธิปัตย์
คนที่ทำทะเลาะกับประชาธิปัตย์คนที่ด่าประชาธิปัตย์
อืม
<coughs> สำหรับพรรคนี้ได้ดีหมด
อืม
ข้าราชการที่ทำอย่างนี้ก็ได้ดีหมด
ครับ
นี่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่
อืม
<coughs> การเมืองเรากำลังจะเดินไปสู่
ครับ
ไม่ใช่เป็นการแข่งขันในเชิงอยู่ในกรอบ
อืม
แต่การเมืองกำลังจะเดินไปสู่ความ เรียกล้มละลายใน การเมืองที่ดี
อืม
ก็คือเอาการเมืองไปปนกับทุกเรื่อง
อืม
และเป็นการให้คุณให้โทษ โดยขาดสำนึกและขาดระเบียบ
ครับ
หลักการของบ้านเมือง
คุณสาธิตกำลังมองว่าใครก็ตามที่ถล่มประชาธิปัตย์ได้โจมตีได้เคลื่อนไหวโจมตีประชาธิปัตย์ได้คนนั้นจะได้ดี
เห็นเป็นอย่างนั้นสุรพงษ์
อืม โตวิจักรชัยกุลเหรอฮะ
โตวิจักรชัยกุล
ครับ
ณัฐวุฒิใสเกื้อ
อืม
ก็เห็นชัดเจน
ครับ
เสื้อแดงไปชุมนุมเผาบ้านเผาเมืองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นระบบเขตหรือบัญชีรายชื่ออริสมันลงไม่ได้ยังส่งเมียมาลงและเป็นผู้แทน
ครับ อืม อืม
มันก็ชัดเจนอยู่เองแล้ว
อืมอืม
นะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
เมื่อวานนี้พลตำรวจโทคำ
แต่ความจริงผมไม่ได้อิจฉา
อ่า
หรือไม่ได
ค้รับ
มีอคติกับคุณคำรณวิทย์หรือท่านทักษิณ
อ่า ครับ
แต่ว่าผมอยากให้สังคมได้ตั้งสติ
ครับ
และยึดหลักการของบ้านเมือง
อืม
ใครรักใครชอบใครเนี่ยมาเรื่องไปห้ามไม่ได้หรอกครับ
ครับ
คนรักทักษิณจะมาบอกให้มารักพรรคประชาธิปัตย์มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
แต่ว่าคนรักคุณทักษิณก็อยู่ในกรอบของบ้านเมือง
ครับ
และทำความเข้าใจกับการเมืองว่า
อืม
การเมืองอันไหนเป็นการเมืองที่สร้างสรรค์
ครับ
การเมืองอันไหนเป็นการเมืองที่ควรที่จะยึดถือไว้
อืม
นะครับแค่นี้แหละครับ
ครับ
แต่ว่าถ้ารักด้วย แล้วก็เชียร์กันสุดลิ่มทิ่มประตู
อืม
ทำผิดก็ยังปิดตาปิดหู
อืม
หลงไหลเหมือนกับรักผู้หญิงสักคนหนึ่งผู้หญิงคนนั้นจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ก็ยังดียังนั่นอยู่
อืมอืม อืม อืม
วันหนึ่งถ้าความจริงปรากฏก็จะเห็นว่า
ครับ
ไอ้ความรักเนี่ยมันต้องมีเหตุผล
อืม อืม
นะครับไม่ใช่ไม่มีเหตุผลและ
ครับ เออ
ความรักบุคคลต่อบุคคลเนี่ย มันอาจจะเขาเรียกอะไรมันอาจจะจืดจางได้
อืม
แต่ความรักสถาบัน
คืออา ครับ
กับรักบ้านเมืองเนี่ย มันจืดจางไม่ได้เพราะบ้านเมืองยังอยู่ตลอดไป
อืม
เดี๋ยวผมก็แก่ตายคุณทักษิณก็ตาย
อืม
นะครับจากการสร้าง หลักการของบ้านเมืองไว้ให้คนรุ่นหลังเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
คำนวณวิทย์ ก็ฝาก ผ่านรายการคุณไปด้วย
อืม
คิดให้เยอะคิดให้มากกว่านี้
อืม
อย่าคิดแต่เพียงว่า เติบโตจากรองผู้บัญชาการมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้และจะทำเพื่อจะเติบโตไปอีกตำแหน่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะไม่รู้จะเกษียณหรือยังไม่รู้แต่ว่าคุณได้และ
อืม
ลาภยศเงินทองเนี่ยมันมีความสุขเพียงชั่วครู่เท่านั้นแหละครับ
ครับ
การใช้อำนาจมันมีความสุขเพียงชั่วครู่
แต่ดูเหมือนผู้บังคับบัญชาของเขาทั้งผบตรเองก็ดีคุณเฉลิมอยู่บำรุงซึ่งกำกับดูแลตำรวจ ไม่ผิดนี่ที่จะไปเจอคนรักคนชอบ
ก็นี่แหละเขาเรียกรัฐตำรวจนะฮะ
อืมรัฐตำรวจ
มันนำไปสู่ความเสื่อม
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่าประชาชนก็จะประชาชนที่รักคุณทักษิณเอง
ครับ
ที่เขาเข้าใจในหลักการแล้วก็กฎกติกาเนี่ยเขาจะค่อยๆเริ่มเข้าใจ
อืม ครับ
ว่าโอ้คนที่เรารักเนี่ย นะครับพอจริงๆแล้วเนี่ย การใช้อำนาจไปเพื่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องมาทบทวน
ครับ
สิ่งนี้แหละครับที่เรา จะเห็น
อืม
นะครับต่อไปเราก็มีเพียงการนำเสนอ
ครับ
ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
อืม
<coughs> ส่วนคุณเฉลิมที่รับผิดชอบหรือผบ.ตร.จะคิด หรือจะไม่กล้าทำอะไรเลยเราก็ได้แต่เรียกร้องแหละครับ
อืม
ในฐานะฝ่ายค้าน
ให้สังคมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วเราก็ต้องยื่นเรื่องไปตามกฎเกณฑ์ตามระเบียบ
อืม ครับ
เขาต้องทำในสิ่งที่ คือพูดง่ายๆเขาเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดขององค์กรเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่ามันไม่ถูกต้อง
อืม
มันเป็นรอยด่างขององค์กรเขาเนี่ย
อืม
เขาต้องรีบสกัดไม่ให้องค์กรมันเสื่อม
ครับ
ต้องตัดคนที่ไม่ดีออกไป
อืม
นะแต่ถ้าเขาไม่ทำ องค์กรมันก็เสื่อม
อืม
รัฐก็เสื่อม
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้คุณคำรณวิทย์ไม่ได้ไปแต่จดหมายเนี่ยส่งมาแล้วได้เห็นบ้างหรือยังฮะเนื้อหาจดหมาย
ยังไม่ได้เห็นเนื้อหาแต่ว่าเห็นดู
เนื้อหาเขียนว่าในทำนองว่าถูกบีบบังคับถูกกลั่นแกล้งจริงครับผมก็มีเนื้อหานะฮะเดี๋ยวลอง
ครับ ครับ
ให้ดูสักนิดหนึ่งเผื่อว่าคุณสาธิตจะตอบอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ
เนื้อหาเช่น คุณคำรณวิทย์เขียนในจดหมายที่ส่งให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่ากระผมถือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์มีวิสัยทัศน์ที่คับแคบไร้เหตุผลปราศจากความเป็นธรรมต้องการให้ผมถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนและให้มีความผิด
ครับ ก็จริงๆจริงๆเขาต้องพูดว่าคุณราเมศรัตนชเวง
อืม
นะครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยคิดอย่าง
ครับ
สสเข้าไปทำอีกอย่างก็เป็นเรื่องของสสทำ
อืม
วิสัยทัศน์ของสสอีกเรื่องหนึ่งในแต่ละเรื่องมันก็ไม่ตรงกัน
ครับ
เขาก็พูดได้
อืม
ฉะนั้นคุณคำรณวิทย์ก็ต้อง ไปทำหนังสือถึงคุณราเมศ
ไม่ใช่ไปถึงคุณอภิสิทธิ์เพราะคุณราเมศไปยื่นเรื่องกับผบตร
ใช่ แล้วพรรคประชาธิปัตย์มันก็มีองค์กรมากมายผมก็ไม่รู้เรื่องคุณราเมศไปยื่นแต่ผมถามผมรู้สึกยังไงผมก็เห็นด้วยที่คุณราเมศไปยื่น
ครับ อืม อืมอืม
แต่ผมไม่ได้ไปใช้สิทธิ์แค่นั้นเอง
อืม
ขณะเดียวกัน
ครับ
การที่มาอ้างว่าพรรคประชาธิปัตย์มีจิตใจคับแคบ
เออ
อันนี้ก็มีปัญหานะครับในหนังสือฉบับนี้
ทำไมฮะ
ก็พรรคประชาธิปัตย์เสียหายไงครับ
อืม
และมันก็ไม่จำเป็นต้องมายุ่งเกี่ยวกับประชาธิปัตย์คุณก็ไปชี้แจงกับหน่วยงานคุณ
อืม
ว่าคุณ ทำปฏิบัติเนี่ยเป็นอย่างนี้1 2 3 4คุณมีเหตุผลอย่างนี้
อืมอืม อืม
แล้วหน่วยงานคุณบอกไม่ผิดใครจะไปทำอะไรคุณได้
อืม สรุปแล้วเรื่องนี้คือกำลังจะบอกว่าประชาธิปัตย์ไม่เกี่ยวเป็นตัวบุคคลหรือสสเท่านั้นอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ
อืม
และไม่ใช่พฤติกรรมของคุณคำนวณวิทย์เนี่ย
ครับ
ลากพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ลงมา ด้วยเรื่องอะไร
อืม
คุณมีเจตนาแฝงเรื่องอะไร
ครับ
คุณกำลังจะได้รับบำเหน็จจากนายใหญ่ใช่ไหม
อืม
นะครับคุณกำลังเห็นรุ่นพี่ทำแล้วสำเร็จคุณจะทำตามใช่ไหม
อืม
คุณอย่าคิดว่าเป็นคนคุณเป็นคนกล้า
ครับ
นะครับ
กล้าไม่กล้าถึงขนาดที่ว่าเขาเขียนในจดหมายว่าถ้าวันหนึ่งเปลี่ยนรัฐบาลก็พร้อมจะลาออกจากชีวิตข้าราชการตำรวจด้วยซ้ำ
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเลย
อืม
คุณจะลาออกจากตำแหน่งคุณจะออกข้าราชการ
ครับ อืม
ก็เป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของพรรคประชาธิปัตย์
อืม
นึกออกไหมฮะ
เออ
ก็พรรคประชาธิปัตย์เข้ามา
ไอ้ถ้าฟังอย่างนี้มันเหมือนกับคนคนหนึ่งประกาศเป็นศัตรูกับประชาธิปัตย์ไหมฮะว่าถ้าเมื่อไหร่คุณมาผมไป
ก็ เขาในใจเขาจะประกาศเป็นศัตรูหรือไม่แต่พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยเป็นศัตรูกับเขา
อืม
พรรคประชาธิปัตย์ก็เข้ามาบริหารบ้านเมืองถ้าพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าเขามีเป็นบุคลากรที่มีความสามารถ
ครับ
ก็จะเอาเขาไปใช้งาน
อืม
นะครับแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะมาลาออกแล้วมาบอกกับพรรคประชาธิปัตย์แต่เขาต้องไปบอกกับรัฐบาลแต่พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองครับ
อืม อืม ครับ
ซึ่งพรรคการเมืองก็อาจจะไปเป็นรัฐบาลก็ได้ไปเป็นฝ่ายค้านก็ได้
อืม
นะครับคุณคำนวณวิทย์คิดอะไรอยู่ถึงมาพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ประเด็นของคุณเนี่ยคือคุณกำลังลากพรรคประชาธิปัตย์
อืม
เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของคุณซึ่งจริงๆแล้วคุณจะลาออกหรือคุณจะอยู่
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องของคุณโดยแท้กับต้นสังกัดของคุณจริงๆเนี่ยเขาสังกัดกับผู้บังคับบัญชาคือ
อืม ครับ
ผบ.ตร.
ใช่ฮะ
นะครับ และ
อืม
สมมุติเราไปเป็นรัฐมนตรี
ครับ
รองนายกที่ดูแลเราก็ไปตั้งผบ.ไม่ได้นะฮะ
อืม
คนที่ตั้งผบ.ไอ้คนที่ตั้งผู้บัญชาการเนี่ยคือ
ครับ
ผบ.ตร.
อืม
นี่ขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้นเขาพยายาม
อืม